Ready.
ข้อที่ 1 เตรียมตัว 3 8 4 8 5 6 4 2 1 3 เขียนคำตอบ ข้อที่ 2 เตรียมตัว 6 5 ลด 9 5 2 7 ลด 3 9 4 ลด 6 เขียนคำตอบ ข้อที่ 3 เตรียมตัว 5 1 1 8 6 4 7 5 2 7 เขียนคำตอบ ข้อที่ 4 เตรียมตัว 4 ลด 2 6 1 8 7 9 ลด 5 3 ลด 5 เขียนคำตอบ ข้อที่ 5 เตรียมตัว 4 9 1 5 9 1 6 7 5 2 เขียนคำตอบ ข้อที่ 6 เตรียมตัว 8 ลด 3 2 9 3 9 ลด 4 1 7 ลด 5 เขียนคำตอบ ข้อที่ 7 เตรียมตัว 8 6 7 3 4 2 3 7 6 4 เขียนคำตอบ ข้อที่ 8 เตรียมตัว 9 7 ลด 4 2 3 8 ลด 5 8 9 ลด 6 เขียนคำตอบ ข้อที่ 9 เตรียมตัว 7 9 8 7 2 9 3 1 6 5 เขียนคำตอบ ข้อที่ 10 เตรียมตัว 2 7 ลด 8 1 1 4 ลด 1 4 3 ลด 8 เขียนคำตอบ ข้อที่ 11 เตรียมตัว 8 3 7 9 3 9 9 6 2 4 เขียนคำตอบ ข้อที่ 12 เตรียมตัว 7 9 ลด 1 4 ลด 8 8 7 ลด 3 2 6 เขียนคำตอบ ข้อที่ 13 เตรียมตัว 3 4 7 5 6 8 2 8 3 9 เขียนคำตอบ ข้อที่ 14 เตรียมตัว 8 4 ลด 1 ลด 2 7 6 ลด 5 6 9 7 เขียนคำตอบ ข้อที่ 15 เตรียมตัว 5 8 6 9 2 5 9 1 1 7 เขียนคำตอบ ข้อที่ 16 เตรียมตัว 1 7 ลด 2 6 ลด 4 5 ลด 3 5 1 2 เขียนคำตอบ ข้อที่ 17 เตรียมตัว 6 1 3 8 5 4 3 4 8 1 เขียนคำตอบ ข้อที่ 18 เตรียมตัว 5 3 ลด 6 7 ลด 5 2 6 ลด 5 4 9 เขียนคำตอบ ข้อที่ 19 เตรียมตัว 7 4 8 5 9 2 5 9 1 1 เขียนคำตอบ ข้อที่ 20 เตรียมตัว 9 ลด 6 4 8 ลด 6 7 7 ลด 2 5 3 เขียนคำตอบ